อันนี้ก็ อันนี้ดอกใหญ่นี่ก็พร้อมพอดีงามค่ะ พอดีเก็บเห็ดเชื้อ
โอ้อยู่ฝั่งสาเลยครับพี่น้องครับ
ค่ะ
อุ้ย พูนพูนพูน
มาเบิ่งทางหลังสิค่ะพี่น้อง
โอ้ โหดแห้งเนาะครับแม่เนาะ
เบิ่งเอาค่ะ
โอ้
พี่น้องบางคนก็สิว่าเจ้าไปถ่ายมาแต่ไสคลิปนี่ไปทะลักเอาของหมู่มาบ่ว่าซั่นเพิ่นบ่เห็นแม่พรปลูกจักเที่ยบ่ทันได้เห็นนะคะแรกๆเพิ่นเห็นคลิปของแม่พรเห็นถ่ายรูปลงอั่น
อืม ครับ
Facebook จั่งซี้เพิ่นก็ว่าไปลักถ่ายเอาของไผมาล่ะพี่น้องเพิ่นว่า
<laughs> ครับ
นี่ค่ะ เบิ่งเอาค่ะ
โอ้แท้ๆมันเป็นเห็ดที่เราปลูกเอง
ค่ะแม่น
เบิ่งเบิ่งครับพี่น้อง ต้นใหญ่เสมอเหืองนี่
อันนี้อันนี้ต้นบ่ใหญ่ค่ะนี่อันนี้ก็
นี่ต้นน้อยๆหนึ่ง
ก็เกิดแต่ปีที่แล้วนะคะต้นนี้
ครับ
ปีที่แล้วก็เกิดคือกัน
ประมาณเมตรหนึ่ง
ค่ะ มันบ่
ออกเห็ด
บ่ได้ใหญ่ได้สูงแต่ว่าถ้าอายุเพิ่นถึงเพิ่นก็เกิดค่ะ
เต็มโคนต้นเลย โอ้
สองปีเริ่มสองปีสามปี แต่ก็มีบางคนเพิ่นบอกว่า อาจจะสี่ห้าปีจั่งเกิดนะคะ แต่ว่าของแม่พรนี่เกิดแต่ปีที่สองเลยค่ะ
ปีที่สอง
แม่นค่ะ
อู้ยรอบเร็วแห้งครับพี่น้อง
ค่ะมามาเบิ่งต้นพี่ค่ะ พี่น้องน้อยๆต้นพี่น้อยๆน้อยกว่าหมู่เลยในสวน
ครับ อืม แล้วออกหลายกูมูพร้อมบ่ครับ
ออกหลายกว่าหมู่พร้อมค่ะ รอบที่แล้วนี่ได้บักหลายหนึ่งรอบนี้ก็เห็นอีกสี่ห้าดอกแล้ว นี่ค่ะ
นี่ต้นซ้ำนี่บ่ครับแม่
น้อยๆนี่ค่ะนี่ล่ะเบิ่งโลดเอาเบิ่งแม่พรก็สูงร้อยห้าสิบนึงเด้นี่
ครับ
เพิ่นบ่สูงเท่ากันแม่พรซ้ำ
<laughs> ครับ
เนี่ยเบิ่งดอกเห็ดค่ะพี่น้องกำลังออกนี่เบิ่งเนี่ย
นี่ โอ้
เบิ่งเนี่ย
นี่นี่นี่
พุ่นน่ะไข่เพิ่นพุ่นน่ะดอกเพิ่นนะคะ
โอ้ ปีกายนี่ตอน
ปีกายปีกายก็ออกค่ะแห้งต้นข่านี่หนึ่งปีกายนี่ต้นนี้นะคะ
โอ้ ต ปีนี้ยืดขึ้นน้อยหนึ่ง
จ้ะ ปีนี้ยืดขึ้นหน่อยหนึ่งประมาณศอกหนึ่งค่ะ
<laughs> ประมาณศอกหนึ่ง โอ้ปีกายนี่ออกแบบหลายเลยบ่ครับต้นนี้
ออกหลาย ปีกายนี่บ่หลายปานใดค่ะ แต่ว่ารอบที่แล้วเนี่ยออกหลายค่ะ
อืม โอ้รอบที่แรกของปีนี้
ของปีนี้ค่ะ เดือนกรกฎา
ครับ
ออกหลาย แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราก็เห็นจักดอกนี่
โอ้ย บัดนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกดอกค่ะ มื้ออื่นเพิ่นก็สิโผล่อีกอยู่เด้นี่
ครับ
แต่ว่าเราเหยียบแล้วบ่จักเนาะ
<laughs> ครับ มันก็อยู่ข้างใต้ดินเนาะแม่เนาะเป็นไข่
<laughs> มื้อ ค่ะอยู่ใต้ดินมื้ออื่นก็น่าจะมีอีกค่ะ
โอ้
เพราะว่าลางเทื่อเราเห็นดอกเดียวส่ำนี้บัดมื้อรุ่นมาเต็มเป็นสิบเป็นซาวก็มีนะคะ
ครับ บัดนี้แม่ครับ ปลูกเอาเห็ดกับปลูกเอาไม้นี่เว้าสู่พี่น้องฟังแหน่ครับ แบบใด
เอ่อ ในความรู้สึกของแม่เนาะถ้าสมมุติว่าเราสิปลูกเอาเห็ดนี่แม่ว่าสองคูณสองนี่เหมาะที่สุด
สิดี สองคูณสอง
พอรากเพิ่นมาฮอดกันชนกันแล้วเพิ่นสิเกิดอยู่นำต้นแล้วเพิ่นก็สิเกิดนำหม้องกลางที่ที่อั่นเขาเอิ้นหยังเกาะรากรากเพิ่นมาจดกันนี่แหม
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะเพิ่นก็สิเกิด ถ้ารากเพิ่นชนกันแล้วคือเพิ่นเกิดนะคะ
อืม
อันต้นหมู่นี้มันเกิดเบิดเดะรอบก่อนนี่รอบนี้มันบ่ทันได้เกิดมื้ออื่นมื้อฮื้อมันอาจจะเกิดอีกนะคะบ่บ่แม่นบ่แม่นว่ามันสิเกิดตั้งแต่มื้อนี้แล้วก็จบไปนะคะ
ครับ ฮ้วย สิได้มาอัปเดต <laughs> กำลังสิเริ่มเกิด
มันเริ่มเกิดใหม่ในรอบนี้นะคะ มันเราก็ได้สามมื้อนี้มันเริ่มเกิดใหม่ในรอบนี้
โอ้ ครับ
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมันเกิดจนฮอดเดือนตุลา
โอ้
ก็ยังเกิดอยู่ค่ะ
เดือนตุลาฮอดหน้าหนาวแล้วเดะน่ะ
แม่นค่ะมัน แม่นมันลามไปอยู่เรื่อยๆนะคะก็เกิดน้อยแหน่หลายแหน่คละเคล้ากันไปคือ
โอ้
คือมีให้กินไปอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะบ่แม่นว่าเกิดส่ำนี้แล้วก็หมดเกิดส่ำนี้แล้วก็เบิด
ฮ้วย
มันจะออกอยู่ประมาณจักเจ็ดหรือแปดรอบพู้นล่ะปีที่แล้ว
แสดงว่า
แต่ว่าปีนี้ก็รอบที่ห้าแล้วเดะนี่
ห้ารอบแล้ว
ค่ะ รอบที่ห้าแล้วค่ะนี่
โอ้ แสดงว่าพื้นที่นี่
แม่น
โอ้ มันเกินคุ้มแล้วเดะแม่นี่เนาะ
แม่นค่ะ เกินล่ะ รอบที่แล้วนี่บ่ถ้าถ้าแม่แม่ผัดบ่ได้คำนวณซะว่าแม่อั่น
โอ้
เก็บแล้วไปชั่งกิโลน่าจะสักบ่ถึงสามสิบโลก็ยังน้อยอยู่รอบที่แล้ว
โอ้
ค่ะบ่ถึงสามสิบโล
พื้นที่เท่าใดครับที่เราปลูกยางนานี่
เท่าใดล่ะมันพอครึ่งงานอยู่บ่
โอ้ ก็คูสระเราล่ะเนาะ
คูสระค่ะแม่นคูสระ
<laughs> เทิงคูสระครับพี่น้อง
เทิงคูสระค่ะแต่ว่าต้นยางนานี่ประมาณเท่าใดประมาณเก้าสิบกว่าต้น
อืมเดี๋ยว พาพี่น้องย่างไปเลาะชมไปอีกครับ
ค่ะ ไปพี่น้องไปเก็บเห็ด
อ่ะ มาแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวฉลามจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับอีแม่นะครับเพิ่นขุดหนองขุดสระนะครับแล้วพื้นที่อ่าคันคูของมันนะครับเพิ่นเอาต้นไม้ยางนานะครับมาปลูกแล้วก็สองปีครับพี่น้องสองปีเต็มนะครับได้เก็บเห็ดครับเป็นเห็ดละโงกนะครับออกเต็มที่เต็มแดนเลยก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับอีแม่เพิ่นก่อนเนาะครับเนาะแม่ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวให้พี่น้องเฮารู้จักนะครับแม่ครับ
ค่ะแม่ธนพรสารคณานะคะอยู่บ้านธารศิลาหมู่แปดตำบลคำโพนอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญจ้า
ครับแม่ครับท้าวความหลังให้พี่น้องเฮาได้ฟังนะครับเป็นจังไดมาจังไดครับคือได้มาปลูกต้นไม้ถึงขั้นคู่เฮาคือบ่ปลูกพืชอย่างอื่นครับแม่ครับ
อ๋อแม่เป็นคนมักกินเห็ดค่ะแม่หันขี้คร้านเข้าป่าหาเห็ดแม่ก็เลยอั่นให้พี่น้องเราเก็บดอกในป่านะคะมาฝากแม่ก็เลยเอามาใส่ต้นยางนามาปลูกในพื้นที่เจ้าของอะค่ะ
อืม อืม เฮาอยากลองเบิ่งว่ามันสิได้ผลบ่แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะเพราะว่าเบิ่งใน YouTube เห็นเขาเจ้าเฮ็ดคือได้งามแท้ว่าซั้นแม่ก็เลยอยากเฮ็ด้เองอะนะค่ะลองทดลองเบิ่งตั้งแต่เริ่มต้นเพาะกล้าเลยค่ะ
โอ โอ้ทุกอย่างนี่เฮ็ดจากของเราเองเบิดเลย
แม่นค่ะ
อืมเอ้าแล้วปลูกมานี่ปีนี้ย่างเข้าปีที่เท่าใดล่ะครับ
แม่ปลูกปีที่สองเต็มนี่เห็ดเริ่มเกิดค่ะปีนี้สามปีเต็มย่างปีที่สี่ค่ะ
อ๋อสี่ปีจะย่างเข้าปีที่สี่
เห็ดเกิดปี เห็ดเกิดปีที่สองค่ะ
ปีที่สองเห็ดเกิดเลย
ค่ะ
เฮาลงแต่เห็ดละโงกเหลืองอย่างเดียวเลยบ่ครับแม่ครับ
แม่ใส่เห็ดเผาะนำอยู่แต่ว่าเห็ดเผาะบ่ทันเห็นเกิดค่ะกับเห็ดปวกน่ะเกิดแล้วแต่ปีแรกค่ะ
โอ้ครับเอ้าพาพี่น้องเฮาย่างไปรับชมนำกันนะครับแม่ครับมันเกิดจั่งใดเป็นตาออนซอนเป็นตาให้พี่น้องเฮาออนซอนนำกันบ่
ไปค่ะไปเบิ่ง
<laughs> ครับ
เอามาเอามุมนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งมุมนี้
อืม ครับ
มุมนี้สิเป็นต้นต้นสาดนะคะบ่แม่นต้นยางนาต้นนี้สิเป็นต้นสาดนะคะ
ต้นชาติก็ออกบ่ครับแม่
ต้นสาดก็ออกนะคะไม้วงยางออกทั้งเบิดเลยค่ะต้นนี้สิเป็นต้นสาดบ่ทันได้ใหญ่ปานใดเด้พี่น้อง
ต้นชาติ อืม
ค่ะบ่ทันได้ต้นใหญ่ปานใด
ครับ
มันใหญ่ช้าอยู่ค่ะมันเป็นดินขี้หินแห่
โอ
ดินก้นห้นองสานี่ค่ะเบิ่งดอกเห็ดเฮา
ครับ ดอกเห็ด
อันนี้ดอกดอกเห็ดละโงกกำลังจุ่มๆค่ะพี่น้องกำลังพอดีแกง
ป๊าด <laughs> กำลังพอดีเก็บพอดีแกง
พอดีเก็บพอดีแกงค่ะ
พู้นมันลามออกไปพู้นเลยครับแม่
ลามลงไปพู้นน่ะหากมันฮอดไสมันนำไปฮอดหั้นค่ะ
พู้น อุ้ยพู้นอยู่พู้นก็มีครับพี่น้องครับ
มันลามลงไปนำอันหากมันค่ะมันจะเกิดนำหากฝอยนะคะนี่
พู้น โอ้น้ำหากฝอยกกไม้ตระกูลวงยางทั้งเบิดเลย
แม่นค่ะ แม่นค่ะแม่น
โอ
มัน้ไปฮอดไสมันก็สิเกิดไปฮอดหั้นล่ะ
ครับอุ้ยตอนสอนแห้งครับพี่น้องครับ
คันดินดีอุดมสมบูรณ์นั่นหม้องใดมีฝุ่นมีปุ๋ยมันแฮ่งเกิดเป็นยุ่มใหญ่ค่ะ
บ่ครับ
แม่นจ้ะ
โอ้ ปีแรกมันเกิดหลายปานใดครับแม่ครับ
ปีแรกนี่สิบ่ทันได้เกิดหลายค่ะ ระวังเด้อ มันสิเหยียบดอกน้อยมันนี่
<chuckles> นี่ ๆ กำลังเป็นไข่เลยครับนี่
ฮะ
ตุปุติปินั่น
ค่ะ เบิ่งทางนี้ค่ะ ข้างต้นยางนาเบิ่งนี่ค่ะ
โอ้ เบิ่ง ๆ ครับพี่น้อง เป็นตาออนซอนแรง พู้น
เบิ่งค่ะเบิ่ง
ตุปุติปิ
อันนี้ อั่น แม่พรสิเก็บให้เบิ่งจักสองสามดอกนะคะ ขนาดที่เอาไปเฮ็ดเชื้อเนาะ เบิ่งแหน่ฝนถูกมันเมื่อคืนนี่ค่ะพี่น้อง
ครับ โอ้ ฝนตกรำ
ฝนตกห่ำนี่อันนี้สิอาจจะเชื้อเหลือบ่หลายนะคะ
ครับ
เพราะว่าฝนห่ำแล้วต้นมัน อั่น ดอกมันจนสอยเบิดแล้วนี่
ครับ
มันสิเหลือบ่หลายปานใดดอกจั่งซี้นะคะ เรา เราต้องเก็บเอางามกว่านี้คันเก็บเฮ็ดเชื้ออันนี้
อืม
อันนี้ดอกเชื้อแบบนี้เชื้ออาจจะบ่เหลือหลายแล้วนะคะ
ครับ
มันดอกมันจนสอยเบิด
โอ้ แต่ว่าแม่นี่เบิ่งจากการเก็บ เราจะเอาแต่ส่วนดอกข้างบนเลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ เชื้อมันอยู่ในนี้นี่ ตามความเชื่อของโบร่ำโบราณเพิ่นว่าเนาะ แม่ก็เข้าใจตามหลักวิชาการนำที่เพิ่นมา มา มาประสานกันน่ะแหมเพิ่นว่ามันจะเหลืออยู่ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์พู้นเดะอยู่ในรากในอันนี้มันเชื้อมันนะคะ
ครับ โอ้ ครับ
แต่ว่าส่วนมากมันจะอยู่ในดอก ใต้พื้นดอกมันนี่ค่ะ
อ๋อ ใต้ ข้างใต้
แม่นค่ะ ใต้พื้นดอกมันนี่ สปอร์ของมันจะอยู่นี่นะคะ
ครับ
หลายหลายกว่าหม้องอื่น
โอ้ ครับ
แต่ในดอกอ่อนนี่ อั่น ตามหลักวิชาการเขาเจ้าว่ามันสิบ่ทันได้เกิดเชื้อ
อืม
ที่สามารถขยายพันธุ์ได้นะคะ
ครับ
ต้องรอให้มันใหญ่ซะก่อนเพิ่นว่า
ให้มันใหญ่ได้รับแดดรับหยัง บานเต็มที่เนาะครับแม่
แม่นค่ะบานเต็มที่คือบานงามงามจั่งซี้ล่ะค่ะพร้อมขยาย
โอ้ โอ้ ถ้าฝนบ่ตกนี่พอดีเลยเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ ถ้าฝนบ่ตกสิพอดี แต่โดนฝนมันก็
ฝนตกรำ <chuckles>
สปอร์มันก็อาจจะหล่นจักหน่อย
พู้นครับเกิดเรียงรายยาวไปพู้นเลย
เดี๋ยวจักหน่อยเราจั่งมาเบิ่งอีกอั่น
ครับ
นะคะ ว่าวิธีการในการเก็บไปเฮ็ดเชื้อเราเฮ็ดจั่งใดนะคะ
ครับ
อั่น เดี๋ยวแม่พา แม่พรพาย่างเบิ่ง
ครับ
ในสวนเราอีกก่อน
โอ้ จาก
ว่ามันเกิดไสแหน่
ดินก้นสระเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ดินก้นสระเป็นขี้หินแห่นะคะนี่เบิ่งเอาพี่น้อง
โอ้ นี่
เบิ่งเอาค่ะพี่น้อง
ฮ้วยมันไคกว่าปลูกอย่างอื่นอยู่ตั่วล่ะครับแม่ครับสองปีก็ได้
แม่นค่ะ
นี่ ๆ
สองปีก็เริ่มได้กิน กินของเจ้าของก็สำบายใจนำค่ะ
โอ้ บ่ต้องเข้าป่าอีกแล้ว
บ่ต้องเข้าป่าให้เมื่อย บ่ต้องยุงกัดแล้ว
<chuckles> โอ้ บ่ต้องไปเลี้ยงยุงแล้วครับพี่น้องครับ <chuckles>
<chuckles> บ่ต้องเลี้ยงยุงค่ะ พี่มาเบิ่งค่ะทางนี้ค่ะ มันเกิดแทบทุกต้นนะคะ
โอ้
ถ้ามันได้เกิดแล้วมันก็จะเกิดจนต้นไม้ตายจากเราพู้นเดะ
แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ มันบ่เซาเกิดเดะ
โอ้ย ตาออนซอนแรงครับพี่น้อง
ค่ะ มันก็เกิดไปเรื่อยเรื่อย
โอ้มันจะเกิดเรื่อยๆ ต้นนั้นบาน ต้นใหม่ก็ออกไข่
ค่ะ แต่มันก็ขึ้นอยู่นำกับสภาพอากาศนำนะคะในช่วงที่ว่าฝนตกแล้วแดดออก
อืม
บางเทื่อแดดบ่เหมาะสม อากาศบ่เหมาะสมมันก็สิบ่เกิดเดะค่ะ
ครับ อบอ้าวส่ำเห็ดทั่วไปเกิดนี่แหละเนาะครับเนาะ
ค่ะ ถ้ามัน มันช่วงใดเห็ดอยู่บ้านอื่นเกิด เราก็ต้องฟ้าวมาจอบของเราคือกัน
ครับ เพราะมันจะเกิดเป็นฤดูของมันเนาะครับแม่เนาะ
<chuckles> ว่ามันสิเกิดพร้อมกันคือหมู่เพิ่นบ่นะคะ
พู้น ต้นน้อยน้อยก็เกิด
นี่ ได้สักไม้ไว้นำเด้อค่ะย้านเหยียบ
โอ้ <chuckles> ครับ ต้องสักไม้ไว้นำ
ย้าน <chuckles> ค่ะย่างไปลางเทื่อเราเผลอ
เบิ่งติล่ะครับ อืม
พู้นดอกบักใหญ่หนึ่งดอก อั่น
โอ้มันเกิดลงไปน้ำลงในสาเลยก็มีแม่นบ่ครับแม่
ค่ะ แม่นค่ะลงไปในสาเลยก็มี
นี่นี่กำลังเป็นไข่ครับพี่น้องครับ
นี่มึงค่ะกำลังเป็นไข่
อู้หลายแห่งเด้อ
ค่ะ มุมทางนั้นก็มีนะคะ ค่อยๆลงไปหาหนองสา
โอ้เคยออกหลายสูงสุดนี่เต็มเลยบ่ครับแม่
ค่ะ อัน บริเวณนี้ไปนี่ออกเต็มนะคะ สภาพแบบเดียวกับแบบนั้นล่ะ ออกเต็มเลยค่ะ ทุกต้นทุกต้นนี่มองเบิ่งนี่โอ้ยงามขนาด
<laughs>
ค่ะ
โอ้จากที่เราทดลองเนาะครับบัดนี้ต้นไม้นี่ออกอีหลี
ค่ะ
ให้ผลผลิตก่อนต้นเขาจะใหญ่เลยเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
นี่
อายุเพิ่นครบสองสามปีนี่มันก็จะออก ถึงแม้ต้นไม้สิบ่ใหญ่ก็ออกค่ะ ถ้ามันติด ถ้าเชื้อติดอยู่ในรากเพิ่นแล้วก็คือออกค่ะ
มันมีมันมีตัวอย่างให้เบิ่งบ่ครับต้นน้อยๆที่มันออก
มีมีค่ะ อยู่นี่นี่มีต้นน้อยๆแต่ว่าอายุเพิ่นครบค่ะค่ะไปไปพาพี่น้องเราเบิ่งเนาะมา
อ๋อขอแต่อายุมันได้เอาพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งครับ อืม
มาค่ะตามมา
ต้นบ่จำเป็นต้องใหญ่สูงซ้ำ
บ่จำเป็นต้องใหญ่สูงค่ะ
โอ้อายุถึงโอ้
เบิ่งบ่ต้นนี้ เบิ่งบ่ต้นนี้ <laughs>
โอ้ย ไข่มันแหมครับพี่น้องครับกำลังผุดขึ้นเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ปาดมื้ออื่นแล้วสิหลายคักนี่
ค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ดอกใหญ่นี่ก็พร้อมพอดีงามค่ะ พอดีเก็บเฮ็ดเชื้อ
โอ้อยู่ฝั่งสาเลยครับพี่น้องครับโอ้ยพูนพูนพูน
ค่ะ มาเบิ่งทางหลังสิค่ะพี่น้อง
โอ้โหดแห้งเนาะครับแม่เนาะ
เบิ่งเอาค่ะ
โอ้
พี่น้องบางคนก็สิว่าอั่นเจ้าไปถ่ายมาแต่ไสคลิปนี่ไปทะลักเอาของหมู่มาบ่ว่าซั่นเพิ่นบ่เห็นแม่พรปลูกจักเที่ยบ่ทันได้เห็นนะคะแรกๆเพิ่นเห็นคลิปของแม่พรเห็นถ่ายรูปลงอั่น
อืม ครับ
Facebook จั่งซี้เพิ่นก็ว่าไปลักถ่ายเอาของไผมาล่ะพี่น้องเพิ่นว่า
<laughs> ครับ
นี่ค่ะ เบิ่งเอาค่ะ
โอ้แท้ๆมันเป็นเห็ดที่เราปลูกเอง
ค่ะแม่น
เบิ่งเบิ่งครับพี่น้องต้นใหญ่เสมอเหืองนี่
อันนี้อันนี้ต้นบ่ใหญ่ค่ะนี่อันนี้ก็
นี่ต้นน้อยๆหนึ่ง
ก็เกิดแต่ปีที่แล้วนะคะต้นนี้
ครับ
ปีที่แล้วก็เกิดคือกัน
ประมาณเมตรหนึ่ง
ค่ะ มันบ่
ออกเห็ด
บ่ได้ใหญ่ได้สูงแต่ว่าถ้าอายุเพิ่นถึงเพิ่นก็เกิดค่ะ
เต็มโคนต้นเลย โอ้
สองปีเริ่มสองปีสามปี แต่ก็มีบางคนเพิ่นบอกว่า อาจจะสี่ห้าปีจั่งเกิดนะคะ แต่ว่าของแม่พรนี่เกิดแต่ปีที่สองเลยค่ะ
ปีที่สอง
แม่นค่ะ
อู้ยรอบเร็วแห้งครับพี่น้อง
ค่ะมามาเบิ่งต้นพี่ค่ะ พี่น้องน้อย
ครับ
ๆต้นพี่น้อยๆน้อยกว่าหมู่เลยในสวน
อืมแล้วออกหลายกูมูพร้อมบ่ครับ
ออกหลายกว่าหมู่พร้อมค่ะ รอบที่แล้วนี่ได้บักหลายหนึ่งรอบนี้ก็เห็นอีกสี่ห้าดอกแล้ว นี่ค่ะ
นี่ต้นซ้ำนี่บ่ครับแม่
น้อยๆนี่ค่ะนี่ล่ะเบิ่งโลดเอาเบิ่งแม่พรก็สูงร้อยห้าสิบนึงเด้นี่
ครับ
เพิ่นบ่สูงเท่ากันแม่พรซ้ำ
<laughs> ครับ
เนี่ยเบิ่งดอกเห็ดค่ะพี่น้องกำลังออกนี่เบิ่งเนี่ย
นี่ โอ้
เบิ่งเนี่ย
นี่นี่นี่
พู้นน่ะไข่เพิ่นพู้นน่ะดอกเพิ่นนะคะ
โอ้ปีกายนี่ตอน
ปีกายปีกายก็ออกค่ะแห้งต้นข่านี่นึงปีกายนี่ต้นนี้นะคะ
โอ้ปีนี้ยืดขึ้นน้อยหนึ่ง
จ้ะ ปีนี้ยืดขึ้นหน่อยหนึ่งประมาณศอกหนึ่งค่ะ
<laughs> ประมาณศอกหนึ่ง โอ้ปีกายนี่ออกแบบหลายเลยบ่ครับต้นนี้
ออกหลาย ปีกายนี่บ่หลายปานใดค่ะ แต่ว่ารอบที่แล้วเนี่ยออกหลายค่ะ
อืม โอ้รอบที่แรกของปีนี้
ของปีนี้ค่ะ เดือนกรกฎา
ครับ
ออกหลาย แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเราก็เห็นจักดอกนี่
โอ้ยเบิ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกดอกค่ะ มื้ออื่นเพิ่นก็สิโผล่อีกอยู่เด้นี่
ครับ
แต่ว่าเราเหยียบแล้วบ่จักเนาะ
<laughs> ครับมันก็อยู่ข้างใต้ดินเนาะแม่เนาะเป็นไข่
<laughs> มื้อ ค่ะอยู่ใต้ดินมื้ออื่นก็น่าจะมีอีกค่ะ
โอ้
เพราะว่าลางเทื่อเราเห็นดอกเดียวส่ำนี้บัดมื้อรุ่นมาเต็มเป็นสิบเป็นซาวก็มีนะคะ
ครับ มานี่แม่ครับปลูกเอาเห็ดกับปลูกเอาไม้นี่เว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ แบบใด
อ่า ในความรู้สึกของแม่เนาะถ้าสมมุติว่าเราสิปลูกเอาเห็ดนี่แม่ว่าสองคูณสองนี่เหมาะที่สุด
สิดี สองคูณสอง
พอรากเพิ่นมาฮอดกันชนกันแล้วเพิ่นสิเกิดอยู่นำต้น แล้วเพิ่นก็สิเกิดนำหม้องกลางที่ ที่ อั่น เขาเอิ้นหยังเกาะ ราก รากเพิ่นมาจดกันนี่แหม
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะเพิ่นก็สิเกิด ถ้ารากเพิ่นชนกันแล้วคือเพิ่นเกิดนะคะ
อืม แล้วก็มีแสงแดดลงพอดี
เกิดเบิดอันนี้แม่แสงแดดก็ลงแหน่ ถ้ามันคุมหลายเราก็เอาออก
ครับ
แต่ว่าลักษณะการเอาออกนี่เราอย่าเอาออกหลาย เราอย่าเอาออกสูงเอาง่าลุ่มๆเพิ่นออก
ครับ
ตัดอย่าให้คุมต้นคักนะคะ
อืม ครับ บ่ให้มันเป็นทรงพุ่มหลาย
ค่ะแม่น
เราก็แต่งกิ่งไปนำ
แต่งกิ่งไปนำ ค่อยค่อยแต่งไปนะคะ บ่แม่นว่าแต่งจนเบิดจนโล้นจนเตียน
โอ้
ค่ะ ให้แดดพรางให้มันมีแสงรำไรแหน่ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าพี่น้องเราสิปลูก ปลูกกินเห็ดก่อน เอาสองคูณสองนี่พอพอดีสำหรับแม่พรคิดเดะ
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าวิชาการหรือคนอื่นอาจจะบ่คิดคือแม่พรก็ได้ เพราะว่าหลักวิชาการมันบ่ตายตัว เราสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันเหมาะกับสภาพพื้นที่ของเราได้นะคะ
ครับ
แม่น
อืม
บัดนี้ อั่น ถ้าจะปลูกเอาไม้เลยนี่แม่พรว่าสี่คูณสองนี่โอเค
สี่คูณสอง
แม่นค่ะ คือเราบ่ต้องตัดไม้ออก
ครับ
ของแม่พรนี่ต้นใดบ่งาม ต้นใดมันมีเชื้อโรคหรือว่ามันหยังมันอาจจะตายเอง หรือต้นบ่งามอาจจะตัดออกในปีถัดถัดไป
อืม มันก็จะห่างเองมัน
ค่ะ มันจะห่างเองมันเลือกเอาแต่ต้นงามไว้จั่งซี้
โอ้ <chuckles> ครับ
หรือเผื่อพี่น้องอยากมาขุดล้อมเอาต้นที่มีเห็ดไปแม่พรก็สิแบ่งออกไปจั่งซี้นะ
โอ้ เอ้า พี่น้อง ตัวนี้แฮ่ง
<laughs>
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ มันติดเห็ดแล้วเนาะ อ่า เพราะว่าแม่พรบ่ได้คิดว่า ตอนนี้ก็ห้าสิบกว่าแล้วเนาะ
ครับ
บ่คิดว่าสิได้เอาไม้ซุมนี้ไปใช้ประโยชน์ อั่น ในเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานอิหยังนะ เพราะว่าเรือนเราก็มีอยู่แล้วคิดว่าไว้ให้ลูกให้หลานเราชั่วชีวิตเรากินเห็ดนี่ก็อิ่มนี่ก็พอแล้วนะ
ครับ
สำหรับแม่พรคิดจั่งซั้นนะคะ
ครับ เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่ง
แม่นเป็นเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งที่เราได้เฮ็ดเองกับมือเรานะ
โอ้ ย ตาออนซอนแรงเด้อครับเด้อ
ค่ะ จ้ะ
พู้นอยู่ฝั่งพู้นนะครับมันสิเกิดลาม
ค่ะ
ๆ ออกมาเรื่อยๆบ่ครับนี่
แม่นค่ะ ต้น อั่น ต้นหมู่นี้มันเกิดเบิดเดะ รอบก่อนนี่รอบนี้มันบ่ทันได้เกิด
ครับ
มื้ออื่นมื้อรื้อมันอาจจะเกิดอีกนะคะ
ฮ้วย สิได้มาอัปเดต <laughs>
บ่บ่แม่น บ่แม่นว่ามันสิเกิดตั้งแต่มื้อนี้แล้วก็จบไปนะคะ
กำลังสิเริ่มเกิด
มันเริ่มเกิดใหม่ในรอบนี้นะคะ มัน เราก็ได้สามมื้อนี้
โอ้
มันเริ่มเกิดใหม่ในรอบนี้
ครับ
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมันเกิดจนฮอดเดือนตุลา
โอ้
ก็ยังเกิดอยู่ค่ะ
เดือนตุลาฮอดหน้าหนาวแล้วเดะนั่น
แม่นค่ะมัน แม่น มันลามไปอยู่เรื่อยเรื่อยนะคะ ก็เกิดน้อยแหน่หลายแหน่คละเคล้ากันไป
โอ้
คือ คือมีให้กินไปอยู่เรื่อยเรื่อยนะจ๊ะ บ่แม่นว่าเกิดส่ำนี้แล้วก็หมด
ฮ้วย
เกิดส่ำนี้แล้วก็เบิด มันจะออกอยู่ประมาณจักเจ็ดหรือแปดรอบพู้นล่ะปีที่แล้ว
แสดงว่า
แต่ว่าปีนี้ก็รอบที่ห้าแล้วเดะนี่
ห้ารอบแล้ว
ค่ะ รอบที่ห้าแล้วค่ะนี่
โอ้ แสดงว่าพื้นที่นี่
แม่น
โอ้ มันเกินคุ้มแล้วเดะแม่นี่เนาะ
แม่นค่ะ เกินล่ะ รอบที่แล้วนี่บ่
โอ้
ถ้า ถ้าแม่ แม่ผัดบ่ได้คำนวณซะว่าแม่ อั่น เก็บแล้วไปชั่งกิโลน่าจะสัก บ่ถึงสามสิบโลก็ยังน้อยอยู่รอบที่แล้ว
โอ้
ค่ะ บ่ถึงสามสิบโล
พื้นที่เท่าใดครับที่เราปลูกยางนานี่
เท่าใดล่ะ มันพอครึ่งงานอยู่บ่
โอ้ ก็คูสระเราล่ะเนาะ <chuckles> เทิงคูสระครับพี่น้อง
คูสระค่ะแม่นคูสระ เทิงคูสระค่ะแต่ว่าต้นยางนานี่ประมาณเท่าใด
อืมเดี๋ยว พา
ประมาณเก้าสิบกว่าต้น
พาพี่น้องย่างไปเลาะชมไปอีกครับ
ค่ะ
โอ้
เอามามามา
แสดงว่าผู้ใดที่มีคูสระอยู่แล้ว ที่ว่าปลูกหยังบ่ค่อยขึ้นนี่ เอาไม้พวกนี้ไปใส่ได้กินฮอดเห็ดติซั้นครับแม่
แม่นค่ะ น่ะก็ยังมีเห็นบ่
นี่นี่นี่ นี่กำลังออกครับพี่น้อง
ขี้หินแห่เด้อค่ะพี่น้อง
นี่ต้นส่ำแขนบ่าวสลามนี่
ค่ะ
ต้นว่างหันแฮ่งน้อยกว่านี้อีก
ค่ะ ขี้หินแห่ บริเวณนี้เนี่ยรอบที่แล้วน่ะคือออกเบิดทุกต้นค่ะนี่ บริเวณนี้ออกเบิดทุกต้นนี่
โอ้ย มันสิเป็นหมู่บักใหญ่เลยเดะครับนี่
เป็นหมู่บักใหญ่เลยค่ะ ทั่วบริเวณเลย จนย่างบ่ได้คือกันนั่นล่ะเที่ยวนะคะ
โอ้ บ่
รอบก่อนนะคะ
นั่น กำลังผุดขึ้นครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
โอ้
อัน อันนี้ก็บ่แม่นดอกเห็ดอยู่บ่นี่แม่พรตา
ฮ้วย
แม่พรตาบ่ดีปานใดนี่
ดอกเห็ดแล้วครับนี่
<laughs> ค่ะ
โอ้กำลังทยอยขึ้นครับ
ค่ะ กำลังทยอยขึ้น
พู้นน่ะ ฮ้วย ต่อไปสิได้สะพานย่างเด้ครับแม่นี่
<laughs> นี่มาเบิ่งติล่ะหม้องนี้นี่เห็นบ่
สะพานเห็ด
คันเราบ่เบิ่งดีเราก็สิเหยียบคือว่าล่ะเนาะแม่นบ่
อืมแม่นๆนี่นี่
เอออยู่นำป่าหญ้านะคะกำลังทยอย
นี่นี่พี่น้อง
ทยอยออกไปเรื่อยๆ
เป็นไข่เป็นไข่อยู่เนาะครับ
อันนี้ห่างต้นเด้อค่ะนี่ เห็นบ่ ห่างต้นไกลเติบนี่จนสุด
อืม
สุดเขตอันรากแกะ รากฝอยมันแล้วเดะ แต่มันก็ยัง
มันเป็น มัน
ยังออกนะคะ
มันเป็นช่องว่างเนาะครับว่างนี่
มันเป็นช่องว่างหม้องนี้ค่ะ มันเป็นช่องว่าง
ป๊าดนี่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 พี่น้อง
ค่ะ มันก็ยังออก
พี่น้องต้นนี้แฮ่งน้อยๆหนึ่งนี่ <chuckles> โอ้
หลายเดะต้นนี้
ต้นส่ำแขน
บ่แม่นเกือบสี่สิบดอกพู้นบ่ต้นเดียวนี่เนาะ
ครับ
แม่นบ่
อุ้ย ถึงแล้วครับนี่
ค่ะ ลองนับเบิ่งติล่ะบ่าวสลาม ลองนับเบิ่งดู
อู้ นับบ่ถ้วนแล้วครับนี่เปิดใบไม้ไปนี่ก็พ้อโลดนี่
<chuckles> ค่ะ
นี่กำลังผุดขึ้นแม่ครับ
ค่ะ ค่ะ นี่แหละ
นี่ นี่ นี่
เป็นตาดีใจเดะพี่น้อง เราเฮ็ดเองเนาะ เรากินแซ่บบ่แซ่บ เราก็ภูมิใจว่าเราเฮ็ดเอง
ครับ โอ้
บ่แซ่บก็สิได้ทนกินเดะเนาะ เราเฮ็ดเองเนาะ <laughs>
ครับแม่ครับ โอ้ ออนซอนแรง บัดนี้แม่ครับ แม่ได้นะครับ นอกจากเรากินแล้ว แม่ขยายเชื้อ
ตอนนี้บ่คะ
ให้พี่น้องเรานำบ่ครับ
ตอนนี้บ่ แม่ก็อัปลง Facebook เนาะ
ครับ
ก็มีพี่น้องสนใจเพิ่นเห็นแล้วบางคนก็อยากกินแกงดอกมันเนาะ บางคนก็อยากได้ไปเฮ็ดคือแม่ แม่ก็
อืม
ขายเชื้อแหน่ แม่ก็เอาต้นยางนามาใส่เชื้อ
ครับ
ส่งขายให้พี่น้องแหน่ทางออนไลน์พร้อม
อืม
แล้วก็นำหมู่บ้านเรานำค่ะ
เป็นเห็ดในสวนเราเองเลย
แม่นค่ะ เก็บเห็ดในสวนเรานี่ค่ะ ใส่เชื้อ ใส่ต้นไม้ ต้นยางนา แล้วก็ส่งให้พี่น้องเรา
โอ้ ขายจั่งใดบัดครับแม่
แม่ขายบ่แพงเดะ
เอ้า เท่าใดล่ะครับ
ต้นยางนาน่ะปีนี้คันแม่นแพ แม่เพาะได้เองแม่แฮ่งสิขายถูก
เอ้า จั่งใดครับ
แต่ว่าปีนี้นั่นยางนาบ้านเรานี่ ปีว่างหั้นเนาะมันแล้ง ไปเก็บหมากนั่นบ่มี
ครับ อืม
แม่ก็เลยสั่งจาก อั่น ทีมงานแม่ที่เป็นสายเขียวน่ะค่ะ
ใช่
สายเขียวที่ปลูกต้นไม้นั่นเอามา
ครับ
เพิ่นเอามาส่งให้แม่ก็เอาเชื้อใส่แล้วแม่ก็ขายให้พี่น้องเรา ก็กำไรแหน่นิดหน่อยนะคะ
อืม
บ่เอาหลายก็ปันพี่ปันน้องไปปลูก
ครับ ขวดละ
สิบ
เท่าใด
สิบห้าบาทต้นไม้น่ะ
ต้นไม้ใส่เชื้อเห็ดสิบห้าบาท
แม่นค่ะ
ฮ้วย
ใส่จนติดแล้วเดะ
ยังมีเหลืออยู่บ่ครับ
สองสามรอบ ตอนนี้มีเหลืออยู่บ่หลายค่ะ ประมาณสักร้อยต้นนี่ล่ะมั้ง
โอ้เอาเลยครับ
เพราะว่าแม่ว่าปลายฤดูแล้วแม่ย้าน ย้านพี่น้องเราผู้ที่บ่มีน้ำรดบ่มีระบบน้ำเอาไปปลูกแล้วย้านมันตายแม่ก็เลยบ่เอามาอีก
อืม
แต่ว่าปีหน้านี่แม่สิเริ่มต้นแต่หัวปีต้นยางนาผู้ใดมีหมากนั่นเอามาเพาะหลายหลาย
อืม ครับ
เอาเชื้อเห็ดใส่หลายหลายปันพี่น้องเราไปปลูกให้มันทั่วเลย
ใส่ให้ สี่ห้ารอบเลยบ่ครับแม่
ค่ะแม่น อั่น ว่างหั้นนี่แม่ใส่สามรอบค่ะ
โอ้โฮ สามรอบ
บัดนี้บางคน อั่น มื้อเพิ่นมาเอาต้นยางนาแม่ก็ตักเชื้อเห็ดใส่ขวดให้ไปอีก เอาไปใส่เองอีกเด้อ
บ่
ย้านมันบ่ อั่น ติดคักจั่งซี้นะค่ะ
ฮ้วย
ให้พี่น้องเราได้ อั่น เห็นคักคักหั้นนะว่ามันใส่อีหลี มันสิเกิดอีหลี แล้วบัดนี้ก็แนะนำให้พี่น้องเรานี่ไปเฮ็ดอีก เชื้อมันเฮ็ดจั่งใดจั่งใดคือแม่บ่ได้หวงความรู้นะ
อืม บ่ได้แพงความรู้
บ่ค่ะ ให้ไปเฮ็ดเองแม่นค่ะ
เปิดเผยทุกขั้นตอน
ทุกขั้นตอนเลย
ครับ
แม่นผู้บ่เฮ็ดก็ไปลองเบิ่งก็สิเฮ็ดได้นะคะ
โอ
แม่นผู้บ่มีค้วามรู้คือแม่บอกให้เข้าใจ แล้วเพิ่นก็สามารถไปเฮ็ดเองได้จั่งซี้นะ
พอเว้าคร่าวๆได้บ่ครับแม่ครับ มันใส่อิหยังแหน่ส่วนผสมในการขยายหัวเชื้อหรือบ่
อั่น วิธีการขยายบ่คะ
การเฮ็ด ครับ
อั่น ทีแรกนี่แม่บ่ได้เฮ็ดหยังหลายเดะ แม่ใส่แต่น้ำตาลทรายเท่านั้น
เอ้า แค่นั้น
ค่ะ
ไปเลี้ยงจุลินทรีย์ซื่อๆนี่บ่ครับ
เลี้ยงไว้ประมาณสี่ห้ามื้อค่ะ ให้มันขยายตัวออกมาแล้วบัดนี้เราก็จั่งไป
อืม
ไปเพิ่มน้ำ น้ำที่แม่ใช้ก็คือน้ำฝนแล้วก็ใส่กากน้ำตาลหรือไม่ก็ใส่น้ำตาลทรายก็ได้
อืม
อั่น บาง บางเจ้าเนาะเพิ่นว่าใส่เชื้อที่ อั่น อิหยังเกาะเพิ่นเอิ้นอาหารเห็ดนั่นนะแต่แม่ก็บ่ได้ใส่
ครับครับ ครับ
บ่ได้ใส่จาวปลวก แต่ว่ามันก็ขยายได้อยู่ค่ะ
โอ
คือ้เฮ็ดแบบง่ายง่ายแบบคือพี่น้องเราสามารถเฮ็ดได้
ครับ
เฮ็ดได้นำเราจั่งซี้นะค่ะ
บัดนี้พี่น้องเราเอาเห็ดไปปลูกแล้วเราต้องเติมเชื้อทุกปีบ่ครับแม่ครับ
ถ้าสิให้ดีนะคะ เพื่อให้เชื้อเห็ดเรามันหลายขึ้นแม่ว่าควรจะเติมทุกปี
อืม
ตัวนี้นี่แม่ แม่ลุ้นอยู่ว่าแม่เติมเชื้อลงไปมันสิเกิดบ่
ครับ
ปีนี้หรือปีหน้า
ตัวนี้เราเอามาสามบ่ครับ
บ่ค่ะ ปลูกแต่พร้อมกันคือดินนี่ล่ะ ดินมันเลวร้ายหลายมันบ่ขึ้น
อืม
มันบ่ขึ้นเลยต้นนี้
ก็มีต้นงามต้นบ่เนาะครับเนาะ
แม่นแม่นค่ะ อ่า แม่ไปอบรมมาเพิ่นว่า เคยไปอบรมหมอดินน่ะนะค่ะ
ครับ
ศูนย์ชีวภาพชุมชนอยู่อุบลเพิ่นให้ความรู้มาเพิ่นว่าต้นไม้ต้นไหนที่มีเชื้อไมโครไซที่เกิดเห็ดน่ะ มันสิงามเร็ว
อืม
ก็แสดงว่าต้นนี้บ่ทันได้มีเชื้อ
โอ้ เรา เราสังเกตต้นไม้เราได้เลย
ค่ะ
โอ้ครับ
แม่ก็เลยเอาเชื้อมาเติม
ครับ ก็เริ่มแตกยอดแล้วแม่นบ่ครับนี่ <laughs> ตัวนี้ก็รอ
แม่นค่ะ แตกยอดล่ะ
รอลุ้นกันอีก
รอลุ้นว่าปีหน้าเพิ่นสิออกบ่
อืม
แม่เติมเชื้อเข้าไปแล้วนะคะ เติมเชื้อเข้าไปแล้ว
อ๋อ เหมือนเชื้อเห็ดนี่จะไปช่วยในการเจริญเติบโตของต้นไม้นำ
แม่นแม่นค่ะ มันสิไปกระตุ้นให้ต้นไม้สามารถเจริญเติบโตได้นำ
ต่างตัวต่างช่วยกันล่ะเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ แม่น
โอ้ เห็ดอีแม่กำลังเกิด นี่ต้นน้อยๆจั่งซี้ก็เกิดแล้วบ่ครับม่วนจั่งซี้
ต้น ต้นนี้ก็เกิดค่ะ ปีที่แล้วก็เกิด แต่ว่าปีนี้ก็ยังบ่เห็นเดะ ก็ยังรอลุ้นอยู่
ครับ
ต้นต้นนี้ปีที่แล้วก็เกิด
อืม
ปีนี้ก็ยังรอลุ้นอยู่ว่าบ่ทันได้เห็น
โอ้ ครับ
เพราะว่าต้นนี้เกิดปีที่แล้วก็ลามลงไปพู้นคือกันค่ะ แต่ว่าปีนี้ก็บ่ทันเห็นว่าเพิ่นสิเกิดอีกบ่
กกสาด
กกสาดค่ะ
วงยางคือกัน
วงยางคือกัน ต้นนี้กกสาดค่ะ
อืม
ปีที่แล้วเกิด
เกิด
แม่นค่ะ แต่ว่าปีนี้ยังบ่เกิดแม่พรก็รอลุ้นอยู่ว่าเพิ่นสิเกิดอีกบ่
ครับแต่ว่าด้วยที่แบบว่าตามที่เรารู้จักหรือบ่ศึกษามานี่ต้นที่มันเคยเกิดจั่งใดก็ต้องเกิดคือเก่า
อั่น จั่งใดก็ต้องเกิดค่ะแต่
แต่สิเป็นช่วงใดเท่านั้น
แม่นค่ะ
อืม
เพิ่นก็สิบ่เกิดพร้อมกันทุกต้นนะคะ
บ่ครับ
เพิ่นสิหมุนเวียนกันไปเรื่อยเรื่อย บางต้นก็ บางต้นก็ออกคือเก่า บางต้นก็ออกรอบแรก รอบสอง รอบสามก็ออกคือเก่าแต่ว่าสิออกบ่หลายจั่งซี้นะคะ
ครับ อ๋อ
คันได้ออกรอบแรกหลายแล้ว รอบรุนก็สิออกบ่หลาย สิต้นใดบ่ทันออก พอมาออกเพิ่นก็สิออกหลายจั่งซี้นะค่ะ
ครับ โอ้ย หมู่นั่นแหม
<chuckles>
ยังออนซอนบ่ทันเซาเลยครับบ่าวฉลามเพราะว่ามันอิหยังที่แบบว่าจากพื้นที่ที่ขุดขึ้นมาเป็นดินที่ปลูกหยังบ่ได้
ค่ะ
ต้นไม้ตอนปลูกที่แรกก็ก็บ่ได้คือกันแม่นบ่ครับแม่
แม่นค่ะ ปลูกทีแรกใบเพิ่นดูดสารอาหารในดินขึ้นมา เพิ่นสิเป็นสีน้ำตาลเลยค่ะใบไม้
ใบเหลืองเลย
แม่นใบเหลืองเลย
บ่งามบ่เขียวจั่งซี้
บ่งามบ่เขียวเลยค่ะ
โอ้
พอมาปีที่สองเพิ่นจั่งสิมี มียอดเขียวเขียวขึ้นมาให้เราเห็น ปีที่สามก็ต้นน้อยน้อยนั่นล่ะ
อ๋อ
ปีที่แล้วนี่ก็ยังต้นน้อยน้อยอยู่ พามา พอมาปีนี้ล่ะค่ะ มันต้นใหญ่ต้นสูง แม่น ปีที่แล้วนี่ยังบ่ท่วมหัวแม่พรจักต้นเดะ
<chuckles> บ่ครับ
เห็ดเกิดน่ะค่ะ
โอ้ เห็ดเกิดสาบลาบตั้งแต่ต้นบ่ทันได้สูงใหญ่ซ้ำ
แม่น แม่นแม่นค่ะ
โอ้ แฮ่งเห็ดเกิดแฮ่งซัดขึ้นเลยบัดนี้
บ่ แม่น พอมาปีที่ พอปีที่สามนี่ มัน มันซัดจน้ขึ้นวือวือจนท่วมหัวเลยค่ะ
โอ โอ้ ตาออนซอนแรงครับพี่น้องครับ
ปีที่สองที่เห็ดเกิดน่ะยังบ่ท่วมหัวเลยค่ะ
อืม น่าทึ่งแรงครับพี่น้องครับ ดีกว่าเราปล่อยไว้ซื่อๆเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ขุดหนองขุดหยังล่ะครับพี่น้อง
แม่น ปลูกปลูกไว้ให้ อั่นเป็นสมบัติให้ลูกให้หลานเนาะ
เออ ครับ
ลดโลกร้อนพร้อมได้กินเห็ดพร้อมบ่ได้ไปหาไกล
<chuckles> โอ้ ปกตินี่หนองสระเราก็สิปลูกถิ้มๆหรือบ่บางพื้นที่ก็อาจจะบ่มีต้นไม้เลย
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางต้นแบบเนาะแม่เนาะ
ค่ะสามารถเป็นต้นแบบได้อยู่ค่ะ
สำหรับ
ถ้าพี่น้องเราผู้มัก
อืม ครับ
ผู้มักปลูกเนาะ
มักไผมักมัน <chuckles>
แม่นค่ะ ผู้เพิ่นบ่มักปลูกเพิ่นว่าซื้อกินง่ายสำบาย อันนั้นก็ความคิดของไผของมันเนาะค่ะเนาะ
ครับ โอ้ เอาแม่แล้วสุดท้ายมีหยังจะฝากให้พี่น้องแหน่ครับสำหรับการปลูกเห็ด
ฝากฝากหยัง
ครับผม
ฝากพี่น้องเราก็ ค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสนะคะ บ่แม่นว่า อั่น ให้พี่น้องมาซื้อนำแม่พรเดะ
<chuckles>
ซื้อไสก็ได้ค่ะ
ครับ
ถ้ามีพี่น้องเราเฮ็ดอยู่ หรือว่าเราไปหาหลกในป่าในดงก็ได้มาปลูกไว้ มันติดเป็นต้นแล้วเราจั่งเอาเชื้อไปใส่ก็ได้ค่ะ
ครับ อืม
หรือว่าถ้าเรา อั่น มีกำลังพอ อั่น แหน่จักหน่อย เราก็ซื้อในตลาดมาแล้วเราก็เอามาใส่ บ่ไปเก็บ บ่ไปกล้าเองก็ได้ค่ะต้นละสิบบาทซาวบาท
ครับ
เชื้อเห็ดใส่แล้วก็ปลูกเป็นสมบัติให้ลูกให้หลานเราค่ะ
อืม ครับ
อายุหลายแล้วก็กินแต่เห็ดก็พอล่ะไทเราเนาะ
<chuckles> ครับที่สำคัญปลูกทีเดียวอยู่ได้ยาวยาว
<chuckles> ปลูกเทื่อเดียวอยู่ตลอดชีพเลยค่ะ
อืม
ต้นไม้ตายยามใดพู้นล่ะเพิ่นจั่งสิตาย
ครับ
แต่ว่า อั่น ที่แม่พรไปอบรมมาเนาะ นักวิชาการเพิ่นว่านั่น เพิ่นบอกว่าถ้าต้นไม้ใหญ่ไปมันสิเกิดน้อยลงแหน่
อ๋อ เป็นหยังครับ
เราก็สางง่ามันออก
โอ
ค่ะ
้
หรือว่าเราก็ อั่น มันสิเกิดเหี้ย เห็ดชนิดอื่นน่ะแหม เห็ดระโงกมันสิบางลงแล้วมันสิเกิดเห็ดแนวอื่น
อ๋อ
เห็ดดิน เห็ดอิหยังจั่งซี้นะ หลายปีไปนะคะ
ครับครับ
มันก็สิมีเห็ดแนวอื่นได้กิน หรือว่าถ้าเราอยากกินหลายหลายอย่าง
อืม
เรามีโอกาสไปได้เชื้อเห็ดตัวอื่นมา เราก็เอามาวางใส่กับต้นไม้เราค่ะ
ครับ
เอา เอาในเห็ดในป่าน่ะค่ะ เป็นดอกมาไว้เลยก็ได้ ถ้าเราขยายบ่เป็นค่ะหรือว่าพี่น้องผู้ใดสนใจอยากขยายเอง
อืม
อยากเรียนรู้วิธีการก็ทักหาแม่พรก็ได้เด้อ
ครับผม ฝากพี่น้องนะครับ มีเบอร์โทรบ่ครับ
ฝาก ฝากพี่น้องเนาะ เบอร์โทร อั่น ศูนย์แปดสี่เก้าศูนย์หนึ่งสามสองสองห้าจ้า
ครับผม เอา
เฟซบุ๊กก็ อั่น ธนพร สารคณานะคะ เป็นภาษาอังกฤษ
ครับผม
ค่ะ
อ่า ถ้าผู้ใดนะครับ อยากอุดหนุน <laughs> อยากอุดหนุนแม่พรนะครับ กะยังอยู่ร้อยต้นนะครับในปีนี้ <laughs> ฟ้าวๆกันเลยครับขายถูกๆพร้อมนะครับ
<laughs> อ่า
พร้อมกับเชื้อเห็ด
ค่ะยังอยู่ร้อยต้น แต่ว่าเชื้อนี่ก็พอสิมีให้อยู่ค่ะ
อืม
ผู้ใดอยากได้ไปราดเนาะ
ครับผมขวดละเท่าใดก่อนครับแม่
ค่ะ ขวด ขวดลิตร อั่น เราใส่ขวดละหกร้อย ไอ้ขวดน้ำขวดที่เราซื้อสิบบาทนะคะแม่ขายขวดละห้าสิบบาท
ครับ ครับโอ้
ถ้าขวดลิตรก็ร้อยบาท ก็หมายถึงว่าใส่ให้ เอ่อ หนึ่งจุดสองห้าลิตรน่ะ เอานำร้อยบาท
ครับ โอ้ ได้แบบจุกๆกันไปเลย <laughs> ครับ
ค่ะ ค่ะ แบบจุกๆเลยเข้มๆเลยค่ะ
อืม เอาเอาพี่น้องครับ
ก็ไปผสมน้ำสองถึงสามส่วนก็จั่งไปราดต้นไม้เราค่ะ
โอ้ โอ้ ดีดีดีครับ มาซอยกันปลูกนะครับ
ค่ะ
ได้มีแหล่งอาหารกินไกลๆบ้านเลยนะครับ
ใส่
พี่น้องครับ เบิ่งทีเดียวเห็ดเกิดเรียงรายกัน เกิดทุกต้นได้ครับ พี่น้องครับ แต่ว่าเขานะครับ จะพัดกันขึ้นกันลงนะครับ อ่า สำหรับดอกเห็ด ตัวใดออกก่อน หมู่มันก็จะพาหมู่ออกไปนำแม่นบ่ครับแม่
ค่ะ แม่นแม่นแม่น
อืม
รอบ รอบหลังก็ออกอีกค่ะ ออกแล้วก็ออกอีกนำ บ่แม่นว่าออกเที่ยเดียวแล้วจบ
<laughs> ครับ
อันนี้แต่รอบแรกก็เกิดเบิดซุต้นเดะค่ะนี่มารอบนี้เกิดอีก
โอ้
แต่ว่าบางต้นที่ยังบ่ออกก็บ่ทันได้ออกก็มีคือกัน
ครับ
ค่ะก็พยายามเอาดอกมันนี่ไปวางไว้ต้นที่มันยังบ่ออก
อืม ครับครับอ่ะ
เป็นการเติมเชื้อนะคะ
อ่า สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ บ่าวสลามก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งงาน หรือบ่ อ่า อยากพูดคุยสอบถามก็เดี๋ยวบ่าวสลามก็จะขึ้นเบอร์โทรนะครับในคลิปวิดีโอนะครับ คลิปนี้ขอบคุณแม่พรครับผมให้ความรู้แนวทางแรังบันดาลใจนะครับพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
ขอบคุณคร บ